ครับสวัสดีครับ จะได้ลงแล้วครับผม ก็ขยับไปเรื่อยๆครับ ถ้าเป็นปีที่แล้วนี่ไม่ต้องดับเครื่องนะ แต่มาปีนี้ดับเครื่องเลย เป็นก่อนนี่ ได้มาลักษณะนี้แล้วอันนี้ก็คือดัม ไอ้เขาเรียกว่าอะไรร่อนทรายนะ ร่อนทรายแล้วก็จะเป็นสายพานโยงเอาดินไป แล้วก็ส่งกลับรถส่งกลับไปชาวสวนคืน แต่ ปีนี้วิ่งขึ้นเลย นี่อ้อยก็จะไหลไป เข้าหลุมอยู่เท่านั้นแล้วก็10 ลง10 ล้อนี่ ไม่ค่อยยกเท่าไหร่ครับ นานจนกว่าพวกนี้จะหมดเนี่ย ที่ไหลไปเนี่ย ไหลไปตกเข้าหลุมหมดแหละถึงจะดำ โอ้ โอ้ ขอโทษนะครับ โอ้ยขอถามหน่อยอันนี้ขับออกจากสวนเองเลยไหมนี่ ขับออกจากสวนเองเลย โอ้ มีคนเดียวครับนี่ ไม่ใช่ธรรมดา แล้วมา คือหนึ่งมานอนนี่หรือว่าไปนอนบ้าน นอนนี้นอนหน้ารถอีก โอ้สุดยอดมากเลยแจ๋วมากเลยครับ อยู่แถวไหนมาไกลไหม
อยู่ปากมค่ะ ไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะ
30 กว่ากิโล อ๋อ สุดยอดเลยแกขับออกจากสวนเองเลยครับ ไม่ใช่ธรรมดาดูรถแกยาวมาก แม่ ดู เขาเรียกว่าคนสู้ชีวิตครับ <laughs> จะเดี๋ยวขอถามหน่อยก็โทษนะครับถามหน่อยโสดหรือว่ามีลูกมีเต้าแล้ว อ๋อมีครอบครัวแล้วโอ้ทำไมไม่ให้แฟนขับมา
ขับคนละคันค่ะ
ฮะ
ขับคนละคันค่ะ
อ๋อขับคนละคันนี้มีรถสองคัน ทำอ้อยเยอะไหม
ได้ขับรถ
ทำอ้อยเยอะไหม
30 กว่าไร่
30 กว่าไร่เกือบหมดแล้วมั้งเกือบเสร็จแล้วมั้ง เสร็จแล้วก็รับจ้างต่อ <laughs> โอ้สู้จริงๆครับ โอ้ขับคนละคันกับแฟนเลย แฟนก็ขับรุ่นนี้ป่ะ
ไม่ค่ะแฟนขับของบริษัท
ครับ
แฟนขับรถบริษัท
อ๋อครับแฟนขับรถบริษัท ก็เลยเราก็เลยมาวิ่งอ้อยเจ้าของ สู้กันไปเนาะ ชีวิตชาวไร่อ้อย มาได้วันละเที่ยวไหม
วันนี้หนูได้สองเที่ยว
ได้สองเที่ยว
แต่ว่าเมื่อคืนหนูนอนอยู่ เรื่อยๆแล้วก็ไปยกใหม่เที่ยว
<laughs> โอ้ ดูหกล้อทำไมวิ่งดีเลยผมมา ไอ้3 วัน 2 เที่ยว เนี่ยคันเนี้ย
ตั้งแต่วิ่งมาเดือนกว่าๆเดือน ได้สองเที่ยวประมาณสามรอบ
โอ้ระบายแปลว่าหกล้อ หกล้อได้เร็ว แจ๋วครับสู้กันไป
จ้า
<laughs> โอ้ขอบคุณมากครับ โอ้ สู้จริงๆนี่แต่หกล้อได้เร็วครับแต่10 ล้อ ไม่ค่อยได้10 ล้อนี่ วิ่งประมาณ3 วันเที่ยวครับ ไอ้3 วัน 2 เที่ยวได้อยู่ ก็มัน อันนี้ก็ ไม่ค่อยยกเท่าไหร่ เดี๋ยวเขาดู เดี๋ยวก็หกล้อเดี๋ยวเขาก็ยกเดี๋ยวก็ได้เข้าไปอีกแล้ว
แล้วมันมีสาย แล้วมี
นั่นแหละ นี่ครับ ทางนี้เป็นเกษตรครับ ดับเครื่องก่อนแล้วเพ่ ดับเครื่องก่อน <laughs> ไม่ต้องด่วนไม่ต้องด่วน ถ้าเป็นแต่ก่อนนะไม่ต้องดับเครื่องดอก ป่านนี้ได้ลงกลับแล้ว <laughs> แต่ตอนนี้ต้องดับเครื่อง <laughs> save น้ำมัน นั่นแหละ เศษครับ <laughs> เออ <laughs> แต่ยืนประชุมกันเรื่องอะไรเนี่ย ดูนะครับตั้งนานครับ ไม่ขยับเลย อ้อยฝั่งนี้ไป 2-3 พ่วงแล้ว ฝั่งนู้นไม่ขยับเลยครับ ไม่ดำเลย โอ้อ้อยตกมาเต็มลำเลยครับ อันนี้คือดำร่อนทรายครับ ที่เราเห็นกัน ฝุ่นเยอะมาก ฝุ่นเพราะเป็นร่อนทรายแล้วก็ฝุ่นจากอ้อย ฝั่งนี้ยกได้2แล้วฝั่งทางนู้นยังไม่ได้ยกเลย เป็นแบบไหนนอนี่ เอ๊ะครับเขาบอกว่าแฟนขับรถบริษัทแล้วก็ สู้จริงๆ เกษตรนี่ขึ้นเทขึ้นเทออกเทออกเลยเกษตรครับดูรถเกษตรแต่ละคัน โอ้โห เทออกเทออกเลยเกษตร โอ้โอ้ โอ้ เรามาคอยลุ้นกันว่าเขาจะดำให้ตอนไหน เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย